ก้าวหน้าด้วยนะคะเราถึงจะมีคุณสมบัติตรงด้านนี้นะคะแล้วก็การปฏิบัติตัวของเราก็ต้องเหมาะสมด้วยนะคะแล้วระยะเวลาการดำรงตำแหน่งก็ต้องครบนะคะผลงานหรือผลการปฏิบัติงานของเราก็ต้องมีด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ต้องดูด้วยว่าลักษณะงานเนี่ยมันสอดคล้องกับวิสัยทัศน์หรือ ข้อกำหนดของส่วนราชการด้วยหรือไม่นะคะ ซึ่งแนวทางการคัดเลือกก่อนนะคะเรามาพูดถึงแนวทางการคัดเลือกก่อนก็คือว่า ส่วนราชการเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ในการคัดเลือกตรงนี้นะคะตามวสิบหกปีสามแปดเนี่ยกำหนดให้ส่วนราชการเป็นผู้ดำเนินการนะคะการพิจารณาองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการกำหนดข้อตกลงต่างๆโดยจะให้ไปเน้นทางด้านไหนเน้นเน้นการผลการปฏิบัติงานอย่างไรมีองค์ประกอบหลักเป็นอย่างไรในการพิจารณาตรงนั้นเนี่ยส่วนราชการจะต้องเป็นผู้กำหนดนะกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้องประกาศให้ทราบด้วยนะคะทราบล่วงหน้าว่าเราจะดำเนินการอย่างไรในองค์ประกอบเหล่านั้นนะคะเมื่อเมื่อประกาศทราบล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยในการดำเนินการคัดเลือกผู้มีหน้าที่คัดเลือกก็จะต้องพิจารณาไปตามองค์ประกอบที่กำหนดนั้นนะคะซึ่งการพิจารณาตรงนี้เขาให้คัดเลือกหนึ่งคนต่อหนึ่งตำแหน่งนะคะตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีกระบวนการคัดเลือก สมมุติว่าสมมุติว่าบางส่วนราชการเนี่ยใช้วิธีการสอบคัดเลือกจะสังเกตว่าสมมุติว่าคนเนี่ยในส่วนราชการที่มีคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยสองร้อยท่าน ถ้าตำแหน่งว่างหนึ่งก็ถูกคัดเลือกไว้หนึ่งจะไม่มีการขึ้นบัญชีสอบอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะนั้นหนึ่งตำแหน่งคือหนึ่งคนนะคะ จะเสริม
ตรงนี้นิดนึงนะคะประเด็นจะมีปัญหาค่อนข้างที่หารือกันมาเยอะนะคะทั้งทั้งส่วนราชการแล้วก็ตัวข้าราชการเองถามว่าบางกรมได้ยินมาบอกว่ากรมเขารับสมัคร นะคะบางกรมบอกว่าไม่เห็นรับสมัครเลยใช้ชี้ตัวนะคะตรงนี้เนี่ยวสิบหกเปิดกว้างให้กับส่วนราชการในการที่จะกำหนดในในตัวของการหลักเกณฑ์การคัดเลือกคนเข้ามาสู่กระบวนการที่จะให้เขาส่งผลงานต่อนะคะเพราะฉะนั้นทำได้หลากหลายวิธีนะคะแต่ทั้งนี้อย่าลืมข้อสองที่บอกว่าต้องประกาศให้ทราบเป็นการ ล่วงหน้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดส่วนราชการไหน ธรรมเนียมปฏิบัติที่ผ่านมานะคะเมื่อมีตำแหน่งเชี่ยวชาญว่างบอกว่ารับสมัครอ่ะก็ทำไปหรือว่าจะใช้สองวิธีร่วมกันทั้งรับสมัครทั้งเสนอชื่อนะคะร่วมกันก็ได้แต่ต้องประกาศนะคะอันนี้สำคัญเพราะว่าหรือว่าการการดำเนินการเนี่ยหากครั้งนี้ตำแหน่งวันนี้ว่างบอกประกาศ อีกสองเดือนต่อมาตำแหน่งนี้ว่างอีกเพราะคนนี้อาจจะลาออกหรือว่าอาจจะมีการย้ายโอนไปไหนว่าง กรมไม่เอาละประกาศคนมันเยอะใช้วิธีเสนอชื่อตรงนี้ก็อาจจะมีประเด็นปัญหาเหมือนกันนะคะสำหรับกจเพราะว่ามันจะกลายเป็นเหมือนไม่มีมาตรฐานในตำแหน่งซึ่งบางทีเป็นตำแหน่งเดียวกันด้วยซ้ำนะคะบางครั้งใช้วิธีนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิด จะแนะนำคือถ้าใช้ก็ควรใช้ให้เป็นเป็นเขาเรียก เป็นทำนองเดียวกันมาตรฐานเดียวกันนะคะถ้าจะรับสมัครอย่างเดียวก็รับสมัครอย่างเดียวถ้าจะเสนอชื่อก็ถ้าเสนอชื่ออย่างเดียวนะคะก็เสนอชื่ออย่างเดียวแล้วก็ทำให้มันเหมือนเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเลือกใช้ทั้งสองวิธีเพราะว่าที่เคยเจอบางคนนะคะอย่างอบอกว่า คนที่เก่งจริงๆไม่อยากสมัครเพราะว่ารู้สึกเยอะเหลือเกินแล้วบางทีเขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะอาวุโสน้อยกว่าให้พี่ๆไปก่อนนะคะแต่บางทีคนนี้อาจจะเป็นคนเก่งนะคะ ก็ อาจจะขาดโอกาสแต่ผู้มีอำนาจเห็นแล้วล่ะว่าคนนี้ น่าสนับสนุนส่งเสริมเขาแล้วเขามีศักยภาพมีความรู้ความสามารถที่จะไปได้จริงนะคะเราก็จะเปิดช่องให้ที่บอกว่าส่วนราชการสามารถกำหนดได้เองก็เสนอชื่อแต่ทั้งนี้ท่านจะต้องมีการ กำหนดกติกาแจ้งว่าจะใช้สองวิธีร่วมกันนะคะข้าราชการจะได้มีความเข้าใจว่าเออ ฉันสมัครแล้วทำไมไม่ได้กลายเป็นคนเสนอชื่อได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับทราบร่วมกันว่าใช้ทั้งสอง กรมเราเลือกที่จะใช้ทั้งเสนอชื่อทั้งรับสมัครนะคะ แล้วก็ คนที่ได้รับการเสนอชื่อมา มันก็จะไม่เป็นปัญหากับคนที่สมัครเพราะถือว่าเรารับรู้ร่วมกันแล้วว่าตำแหน่งว่างเนี่ยเราใช้ทั้งสอง อย่างร่วมกันนะคะอันนี้ถามว่าหลายส่วนราชการ ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้สัมผัสทุกกรมนะคะว่าจะมีลักษณะอย่างนี้หรือเปล่าแต่ในบางบางบางแห่งนะคะเคยได้ยินว่า เคยมีแนวคิดแต่ไม่แน่ใจว่าเข้าไปทำหรือเปล่านะคะตรงนี้ นะคะนี่เป็นข้อแนะนำอย่างหนึ่งค่ะค่ะ
ค่ะก็คือ ดังนั้นกระบวนการคัดเลือกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าส่วนราชการของเราเนี่ยจะถูกกำหนดอย่างไรนะคะจะถูกกำหนด ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีลักษณะงานเนี่ยที่มันมีความฟิกไปเลยอะเฉพาะตัวมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ว่าเขาจะใช้วิธีการชี้ตัวหรือไม่ก็บางตำแหน่งนะคะถูกกำหนดเหมือนอย่างปิยนุชเนี่ยนั่งอยู่ในเลขที่สองในตำแหน่งชำนาญการพิเศษแล้วถูกกำหนด โดยการที่ว่าตำแหน่งเลขที่นี้แต่การกำหนดที่จะเป็นเชี่ยวชาญมันอาจจะต้องหาตำแหน่งอื่นมายุบรวมกับของปิยนุชด้วยก็จะเสียตำแหน่งไปแหละตรงนี้ก็คือจะนำตำแหน่งปิยนุชให้สูงขึ้นแต่ถามว่าปิยนุชเนี่ย มีคุณสมบัติที่จะขึ้นได้เลยไหมถ้าเกิดมันเป็นตำแหน่งฟิกเฉพาะที่มีปิยนุชเท่านั้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็นไปได้ที่ว่าจะชี้ปิยนุชเลยสมมุตินะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องถูกกำหนดด้วยนะคะว่าถ้าตำแหน่งทั่วๆไปที่หลายๆท่านเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่ตำแหน่งตรงนี้ได้เนี่ย ก็ต้องมีคุณคนที่มีคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกในตำแหน่งว่างนั้นแต่ถ้าตำแหน่งที่ฟิกเฉพาะแล้วนำมากำหนดตำแหน่งใหม่ตรงนี้ก็ต้องมีการกำหนดอย่างที่บอกนะคะว่าเออคนที่มีคุณสมบัติตรงนี้ คนนี้เท่านั้นนะจึงชี้คนนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะไม่มีคุณสมบัติเหมือนปิยนุชอย่างเงี้ยก็ ท่านก็ถึงจะเข้าสู่ตะกร้ากระบวนการคัดเลือกก็อาจจะไม่ได้รับการคัดเลือกเนื่องจากคุณสมบัติในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงานหรือคุณสมบัติในด้านอื่นๆที่มันเป็นเฉพาะทางตรงนั้นนะคะซึ่งหลายส่วนราชการเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งมีการแบ่งกันเหมือนกันนะคะว่าระหว่างการกำหนดตำแหน่งที่นั่งฟิกในตัวเองและกำหนดสูงขึ้นกับตัวตำแหน่งที่ที่กำหนดทั่วทั่วไปทั่วทั่วไปที่ว่าหลายๆคนที่มีคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกนะคะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะประกาศคัดเลือกหรือสอบคัดเลือกหรือชี้ตัวหรือเสนอชื่อก็ตามนะคะซึ่งส่วนราชการสามารถกำหนดได้นะคะ
เชิญค่ะ
ขอขออนุญาตนะคะ ในกรณีที่เขาชี้ตำแหน่งคุณปิยนุชนะคะ ขึ้นเป็นตำแหน่งเชี่ยวชาญใช่ไหมคะ แต่คุณปิยนุชเนี่ย ไม่ได้มีคุณสมบัติครบใช่ไหมคะ ทีนี้ส่วนราชการเนี่ย จะเอาคุณปิยนุชไปไว้ตรงไหนอะคะ ส่วนราชการมีหน้าที่ยังมีหน้าที่ยังไงอะ
คือคือ คือคือส่วนใหญ่นะคะการที่เราจะกำหนดตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาในส่วนราชการนะคะเขาก็อาจจะต้องดูด้วยส่วนหนึ่งนะคะว่าตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยอ่าเอาเอาข้อแรกก่อนนะคะข้อแรกก็คือว่าดูว่าตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยอ่า ปิยนุชเนี่ยมีคุณสมบัติคืออาจจะอาศัยประสบการณ์ของปิยนุชเนี่ยแหละค่ะเพราะมันต้องการกำหนดตำแหน่งเนี่ยต้องดูงานปิยนุชนะคะที่เราทำหรือไล่รับมอบหมายงานเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากขึ้นหรือเปล่ามากขึ้นจนถึงขนาดที่ไปกำหนดให้เป็นตำแหน่งเชี่ยวชาญได้ก็ต้องดูขโมยเนื้องานของปิยนุชไปกำหนดนั่นแหละนะคะพอเอาเนื้องานของปิยนุชไปกำหนดเรียบร้อยแล้วพอกำหนดเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเนื้องานตรงนี้มันมีคนที่มีคุณสมบัติก็คือปิยนุชอยู่นั่นแหละ ตรงนี้ เขาก็ชี้ตัวปิยนุชได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีตำแหน่งที่ถูกกำหนดสูงขึ้นนะคะแล้วก็มันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ฟิกเฉพาะว่ามีคุณสมบัติที่ปิยนุชมีคุณสมบัติตรงนี้คุณสมบัติปิยนุชไม่ได้แต่จำเป็นต้องกำหนดตำแหน่งตรงนี้สูงขึ้นถ้าจำเป็นนะคะกำหนดตำแหน่งสูงขึ้นเนี่ยเนื่องจากเนื้องานพิเศษที่รัฐบาลส่งมอบมาใหม่หรืออะไรใหม่ก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ ปิยนุชคุณสมบัติไม่พออ่าอาจจะเป็นชำนาญการพิเศษอยู่เนี่ยแหละยังไม่พอเลย ปิยนุชก็สามารถที่จะถูกย้ายได้ ก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าส่วนราชการซึ่งมันไม่ใช่เป็นการคัดเลือกให้เลื่อนระดับนะคะแต่เป็นการย้ายปิยนุชไปในระดับเดียวกันนะคะปิยนุชถามว่าเสียอะไรไหมไม่ได้เสียอะไรเลยเพราะปิยนุชก็อยู่เท่าเดิมถูกไหมคะก็เป็นชำนาญการพิเศษเท่าเดิมไม่ได้ไปลดระดับเลยเพียงแต่ถูกย้ายออกไปแต่เนื้องานเราก็ต้องไปปฏิบัติได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่คุณสมบัติของเราเนี่ยจะสามารถไปปฏิบัติงานตรงนั้นได้ก็เรียนรู้งานใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นอย่างที่บอกว่าถ้าอันนั้นฟิกเฉพาะเลยแล้วก็คุณปิยนุชเนี่ยมีคุณสมบัติอยู่คนเดียวเลยอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าเขาจะกำหนดตำแหน่งสูงขึ้นแล้วก็ให้ปิยนุชเนี่ยเป็นผู้ถูกคัดเลือกนะคะ เมื่อดำเนินการคัดเลือกแล้วนะคะส่วนการคัดเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยการขอประเมินตรงนี้แหละค่ะก็ต้องมาดูด้วยว่าการขอประเมินอย่างเงี้ยเราจะใช้วิธีการอย่างไรนะคะตามวสิบหกเขาก็บอกไว้เอาอีกนะคะว่าการขอประเมินได้เนี่ย ก็คือ ไม่เกินหนึ่งระดับ นะคะ ตำแหน่งเนี่ยจะต้องว่างหรือเป็นตำแหน่งที่เราครองอยู่อย่างเช่นตำแหน่งที่บอกว่าเราถูกกำหนดเป็นเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย ตำแหน่งว่างหรือที่ครองอยู่เนี่ย เราเราถูกคัดเลือกแล้วนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเราถูกคัดเลือกแล้วนะชี้ตัวเราเรียบร้อยแล้วเราจะขอประเมินเนี่ยเราต้องเป็นชำนาญการพิเศษซึ่งจะเป็นเลื่อนไประดับ เชี่ยวชาญจะให้ชำนาญการพิเศษไปเลื่อนในระดับทรงคุณวุฒิเนี่ยไม่ได้นะคะตำแหน่งนั้นมันถูกว่างหรือเรานั่งทับนั่งทับแต่ตำแหน่งเนี่ยถูกกำหนดให้สูงขึ้นรอเราไว้แล้วเนี่ยตรงนี้ก็ สามารถที่จะดำเนินการที่จะขอประเมินได้นะคะหรือตำแหน่งถ้าเกิดว่าจะดำเนินการก่อนบางอันเนี่ยถ้ายังไม่ถึงเนี่ยยังไม่สามารถดำเนินการได้แต่วสิบหกเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าตำแหน่งที่ เป็นผู้ที่จะเกษียณอายุหรือตำแหน่งที่ทราบได้แน่ชัดว่าผู้นี้กำลังจะลาออกและได้รับอนุมัติแล้วนะคะว่าให้ลาออกซึ่งระเบียบการลาออกเขาก็บอกว่าล่วงหน้าสามสิบวันหรืออะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะคะซึ่งตรงนี้แน่ชัดแล้วว่าปิยนุชเนี่ยลาออกแน่นอนได้รับอนุมัติแล้วตรงนี้ก็ถือว่าตำแหน่งตรงนี้สามารถที่จะนำมาใช้งานได้แหละเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะดำเนินการคัดเลือกล่วงหน้าตรงนี้ได้ก็คือไม่เกินหกเดือนตรงนี้ก็สามารถดำเนินการคัดเลือกได้แต่ถ้าเป็นตำแหน่งตามปกติก็ต้องว่างเมื่อไหร่ก็ดำเนินการคัดเลือกนะคะแล้วก็ การประเมินล่วงหน้านี่ก็ไม่เกินหนึ่งปีด้วยนะคะซึ่งระยะเวลาคัดเลือกเนี่ยหกเดือนมาแล้วเนี่ยแล้วก็ประเมินล่วงหน้านี่ก็ต้องไม่เกินหนึ่งปี อ่า อ่า
ขออนุญาตค่ะคำว่าล่วงหน้านี่คือตัวคุณสมบัติของคนที่จะมาดำรงตำแหน่งนะคะเพราะว่า บางทีเหมือนกับว่าการเตรียมคนนะคะมันเลยเปิดโอกาสให้ก่อนว่าสมมุติว่าคุณสมบัติเราจะครบอีกประมาณหกเดือนหรือไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยค่ะถ้าผู้อำนาจ เลือกเราแล้วนะคะถามว่าเลือกได้ไหมวสิบหกบอกให้สามารถเลือกได้นะคะ นั่นคือเป็นการเตรียมเตรียมเตรียมคนไว้แต่หลายส่วนราชการมองว่าการพิจารณาให้คนที่มีคุณสมบัติยังไม่ครบมาเข้ากระบวนการเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในทางปฏิบัติตามมาหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าบางทีเขาอาจจะลาออกไปเขาโอนไปอยู่ที่อื่นมีการย้ายสับเปลี่ยนหรือไปช่วยงานที่อื่นแล้วมีการแต่งตั้งขึ้นมาผ่านประเมินมาแต่งตั้งยังไม่ได้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่บางครั้งเขาอาจจะรอคุณสมบัติครบก่อนนะคะแล้วถึงจะเข้าสู่กระบวนการดำเนินการที่จะเริ่มคัดเลือกนะคะ แต่ถามว่าถ้า บางแห่ง คนเกษียณอายุไปค่อนข้างเยอะเกิดช่วงช่องว่างนะคะในการที่จะสร้างคน มันก็จะอาศัยช่องตรงนี้ค่ะที่จะสามารถทำให้เกิดส่วนราชการสามารถเตรียมคนล่วงหน้าได้นะคะค่ะ
การขอประเมินนะคะพอขอประเมินเนี่ยซึ่งเราเราเราจะเห็นได้ว่าการคัดเลือกเนี่ยบางท่านบอกว่าคัดเลือกแล้วเนี่ยเราได้แน่นอนถามว่าเราได้แน่นอนไหมตรงนี้ยังไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าเราต้องไปสู่กระบวนการประเมิน ก่อนนะคะพอการประเมินเนี่ยสำนักงานกพจะเป็นผู้ดำเนินการประเมินซึ่งขณะนี้นะคะเราดำเนินการในส่วนของตำแหน่งเชี่ยวชาญและทรงคุณวุฒิอยู่นะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะมอบลงมาที่ส่วนราชการนะคะ แต่ตอนนี้กพจะเป็นผู้ดำเนินการประเมินให้นะซึ่งตรงนี้ส่วนราชการเมื่อคัดเลือกชี้ตัวคนเรียบร้อยแล้ว จึงดำเนินการให้ตัวข้าราชการเนี่ยส่งผลงานส่งผลงานต้องไปผ่านอกพไปผ่านกระทรวงนะคะปลัดกระทรวงจะเป็นผู้ส่งมายังสำนักงานกพนะคะซึ่งเป็นผู้ประเมินซึ่งตรงนี้ท่านปลัดกระทรวงก็จะเห็นแหละเห็นแล้วล่ะว่าว่าผู้นี้ได้รับการคัดเลือกเข้ามาสู่กระบวนการประเมินแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นชอบไปโดยปริยายตรงนี้นะคะ
ในจุดตรงนี้ค่ะจะมีประเด็นคำถามเหมือนกันว่าสมมุติว่า ถึงแม้ว่านะคะสุดท้ายปลัดจะเห็นตอนที่จะเซ็น